ดนตรีไม่มีถูกผิดครับ แค่อย่าไปยึดติดกับทฤษฎี
ครูที่นี่บ้าทุกคนเลย
ผมอยากให้นักเรียนทุกคนที่มาเรียนที่นี่นะครับมีแนวทางเป็นของตัวเอง เพราะที่นี่เป็นเหมือนสนามเด็กเล่นก็คือใครจะวิ่งไปลองกลองหรือลองกีตาร์หรือลองคีย์บอร์ดก็แล้วแต่เขาเลย
ครูใจดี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 เลยครับ สนุกครับ
คือไม่ได้คาดหวังว่านักเรียนจะต้องเป็นมือกลองอาชีพในอนาคต แต่ว่าอยากให้สนุกกับสิ่งที่ได้ทำตอนนี้ครับ
ที่นี่เหมือนเป็นครูเป็นพี่น้องอะค่ะ แล้วก็มาสอนกัน
Students don't have to be musicians. I just want them to have fun and love music.
อยากพัฒนาความสามารถให้มันเก่งขึ้น ในแนวที่มันใช่เรา ถ้าไปเรียนที่อื่นคงไม่ได้มาแสดงอะไรอย่างนี้
I get to meet new friends that play different instruments, and we get to exchange ideas and collaborate on our music and just jam with each other. And I think that's a really good part of the school where like they let you express yourselves with other people.
สุดท้ายแล้วดนตรีของคุณจะเป็นยังไง ความเศร้า ความสุขประสบการณ์ชีวิต มันก็จะเป็นดนตรีแบบของคุณนะครับ
I like the atmosphere here. It's very friendly. Everyone supports everyone else. It's not competitive, and everyone just kind of comes in and jams. The teachers are good, and the staff are great.
ทุกครั้งที่เห็นลูกเล่นคอนเสิร์ตก็รู้สึกมีความสุขเพราะว่าเขาได้ทำในสิ่งที่เขารัก
ไม่ได้คาดหวังว่าจะให้ลูกเป็นนักดนตรีนะคะ แต่อยากให้เขามีความสุขกับการเล่นดนตรี
คือไม่เข้าใจว่าทำไมตอนเด็กๆเนี่ยมันไม่มีโรงเรียนอย่างนี้ครับ ถ้ามีแบบนี้ผมว่าอาจจะเป็นนักดนตรีไปแล้วครับ ตอนโตนี่รู้สึกเลยว่าเรายังเห็นคนเล่นเราอยากเล่นเองเลยไม่ได้บางครั้งอาจจะมาเป็นนักเรียนที่นี่เหมือนกัน
<laughs>